กินบัดนี้เอาเอาเอา กินเหมือดก่อนพอแล้ว เอา ไอ้เนี่ยกิฟใครนะ ของใครบ่ให้บ่ให้ ของผู้ใดของผู้ใด ของพ่อ ของพ่อของพ่อ ของพ่อ กิฟพ่อเด้เนี่ย กิฟพ่อ กิฟของพ่อ
เอาไป
เอามาเอามาเอามาของพ่อถ่ายแน่ถ่ายแน่เยอะแล้วนี่แม่กินขนมไหม กินบ่ กินบ่เร็วๆ เหมือดก่อนเด้น่ะ กินเหมือดก่อนเด้น่ะ กินเหมือดก่อน ไปก่อนไปก่อน กินเหมือดก่อน กินเหมือดก่อน <laughs> ให้กินน้ำแหน่ มาดา
ดูไหม
มาดาลูกโป่งไปน่ะเอาเด้อ เอาไหมเอาไหมพ่อเอาเด้อน่ะ <laughs> เอาบ่เอาบ่ เอา มันหับได้บ่ หับก็บ่ได้วาย
นี่ดาว
เห็นบ่ เอามันเล่นน้ำอีกแล้ว มันลอยเล่นน้ำอีกแล้ว ปูปู มาตีมาด่าเนี่ย บ่ กินบ่ กินไหมกินไหม กินไหม กินบ่กินบ่ เอาเอาไม่กินน้ำแน่ เอาไม่กินน้ำแน่ เอาคือใส่สูทนักเรียน
มันมีบังดัด
สิไปไหนเอาคือใส่สูทสูทนี้
ตอนน้ำโอ้ยจีว่า
สีเสียงไว้ใส่ สีเสียงไว้ใส่เห็นคือเก่า สีร้อยกินคือเก่าขนมน่ะสีเสียงไว้ใส่โอ้ยนี่แต่มองเสียงน่ะโอ้ยเห็นแล้ว หูจักแล้ว <laughs>
จะเห็นที่ไหน ที่ในตู้เด็ก
สีเสียงไว้ใส่
ไม่ได้ดูเลย
โอ้ยเห็นแล้ว
อ้าว
หู <laughs> ไม่กินแล้ว พ่ออิ่มแล้ว มาได้กินให้หมด แม่มันเนี่ยมือหยุมเลยมันนี่แม่โอ้ยโอ้ยไม่กินแล้วขี้เดียดขี้เดียดขี้เดียดแอะ ไม่กินไม่กิน บ่บ่มาได้มือหยุมแล้วบ่เอาบ่เอา แอะขี้เดียดพ่อพ่อไม่กินแล้ว
อากินอ่ะ
แอะเอาเอาเอา มันกินหมดก่อนพอแล้ว เอาด่ามันเนี่ย ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว ปูปูอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเล่นไม้ ปูปูด่ามันเนี่ยปู มันเล่นไม้อีกแล้ว ปูปู ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว ให้กินน้ำแน่ ให้กินน้ำแน่บ่องุ่นน่ะอยู่ไส องุ่นอยู่ไหน ให้พ่อกินด้วยหน่อย ไว้ได้กินแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> เข้ามาพี่ เข้ามาเข้ามา ไม่กินน้ำแน่ไหมกิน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 ขนมไหมกินบ่มาดากินไหมกินขนมไหมเอาให้พ่อกินน้ำแน่แบ่งแหน่
ได้ได้
แบ่งแหน่กินด้วยเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
ได้ได้ได้
โอ้ยไม่กินแล้วขี้เดียดเนี่ย
น้ำ
น้ำอีหยังบ่แม่นเงียวใส่หรอบ่
น้ำแข็ง
โอ้ยบ่แม่นเงียวใส่หรอบ่บ่กินแล้ว
ใช่โดด
ไม่กินไม่กินขี้เดียด
ได้น้ำได้มู
เอาตกใจหมดเลยเอาน้ำเย็นให้พ่อกินไหมเนี่ยอิหยังก่อโอ้ยบ่บ่กินแล้วบ่กินบ่กิน
ไม่เรื่องเก่งอยู่
บ่กินขี้เดียดเอาเอาปูปูเอาเอามันเล่นน้ำอีกแล้วหือปูดาคักๆบัดเนี่ยปูปูปูมาตีมาด่าเนี่ยมันลอยเล่นน้ำอีกแล้วมันบ่ได้แปรงฟันหือสร้างบ่หนาวเนาะฮือหนาวบ่
หนาว
เย็นบ่
เย็น
เย็นแต่มันก็เย็นแล้วเนาะ